ภาวะหัวใจสลายมีจริงหรือเปล่า คนเราสามารถ อกแตกตายหรือหัวใจสลายและทำให้เสียชีวิตจริงๆได้ไหม มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ มาวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำถามทางบ้านหรือคำถามจาก FC นะครับนะ มี FC ท่านหนึ่งท่านเป็นพยาบาลที่เขาเรียกว่าสนิทกับหมอมากพอสมควรเลย ตอนนี้ท่านเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกรมการแพทย์ทหารบกแล้ว <laughs> พอดี ท่านฟังวิทยุตอนเช้าแล้วบอกว่าในรายการรายการหนึ่งพูดถึงภรรยาของคุณฉีเส้าเฉียนบอกว่า หัวใจวาย หัวใจสลาย และเสียชีวิตในระหว่าง จัดงานศพให้คุณฉีเส้าเฉียน โอ้โหคุณพยาบาลท่านนี้ก็เลยถามหมอมาไดเรกไลน์เลยบอกว่าเฮ้ย เกมมันมีโรคนี้ด้วยหรอ <laughs> คนเราจะสามารถหัวใจสลายและ ตายได้หรอ เห็นไหมน่าสนใจนะน่าสนใจนะ เป็นเคส VIP หมอถามมาอ่ะเรามาดูกัน หมอเคยได้ยินภาวะเนี้ยหัวใจสลายหรืออกแตกตายเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะหลายท่านก็คงได้ยินเหมือนหมอนะคือฟังมาจากอะไรวรรณคดีใช่ไหมเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องอะไรพระอภัยมณี ที่ผีเสื้อสมุทรเนี่ยกำลังตามพระอภัยมณีพระอภัยมณีก็หนีไปกับลูกชายก็คือสินสมุทรด้วยระหว่างหนีหนีหนีเนี่ยก็พยายามเรียกร้องให้พระอภัยมณีเนี่ยกลับไป ปรากฏพระอภัยมณีเนี่ยไม่ยอมกลับ ก็ ผีเสื้อสมุทรนี่ก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ หัวใจสลาย อกแตกตาย แล้วก็โดนพระอภัยมณีเนี่ยเป่าปีอีกนะ เป่าปีอาจจะเป็นบทเพลงที่โคตรเศร้า เลยทำให้อกแตกตายด้วยนี่คือเรื่องตอนเด็กๆที่ได้ยินตอนแรกนะอกแตกตายมีด้วยเหรอวะโลกนี้มันมีเหรอ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือนางพันธุรัตน์ ในเรื่องสังทองใช่ไหมพระสังพอรู้ความจริงว่านางพันธุรัตน์แม่เลี้ยงของตัวเองเนี่ยเป็นยักษ์ ก็จะพยายามหนี ก่อนหนีก็ขโมยของไปเพียบเลย <laughs> พอนางยักษ์ตามไปไปขอร้องให้กลับมาพระสังไม่ยอมกลับมา นางพันธุรัตน์เศร้าโศกเสียใจอกแตกตาย นี่ สองเรื่องมาแล้วนี่วรรณคดีไทยนี่สอนแปลกๆนะ <laughs> ท่านรู้สึกไหม <laughs> อ่ะต่อไปเรื่องสิงหไกรภพ คราวนี้เป็นยักษ์ผู้ชายชื่อพินทุมานใช่ไหมพินทุมานเนี่ย ไปรับเลี้ยงสิงหไกรภพกับพราหมณ์น้อยเทพจินดา เอามาเลี้ยงแล้วก็ให้กินนมนางสิงห์ใช่ไหมสิงหไกรภพก็เลยแข็งแรงเลยใช่ไหมคราวนี้พอสิงหไกรภพ กับ พราหมณ์น้อยเทพจินดาเนี่ยรู้ว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นยักษ์ นะก็เลยพยายามหนี ปรากฏว่าพินทุมานตามไป จนสุดเขตละ ตามต่อไปไม่ได้ก็พยายามร้องเรียกให้ลูกกลับมาเพราะว่ารักมาก ปรากฏว่าลูกสองคนไม่ยอมกลับ ก็หัวใจสลายอกแตกตาย แน่ นี่คือ3เรื่องในวรรณคดีว่าเอ้ย เรื่องอกแตกตายเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรอ ตอนสมัยหมอเรียนนะ ยังไม่มีโรคนี้ว่าเอ้ย โรคอกแตกตายเป็นไปได้หรอ คงเป็นหัวใจวายธรรมดามั้งอะไรเงี้ยนะอ่ะเรามาดูกัน โรคอกแตกตายมีจริงๆ เพิ่งพบประมาณสักปี 1990 อ่ะนะโดยหมอญี่ปุ่นเขาเรียกภาวะนี้ว่า ทาโกซึโบะ cardiomyopathy ทาโกะก็มาจากทาโกยากินะ ซึโบะก็คือตัวที่เป็น ไหจับตัวปลาหมึกนะรูปร่างเนี่ยอยู่ด้านหลังหมอเลยนะ เขาบอกว่าคนไข้ที่มีภาวะหัวใจสลายหรือ broken heart เนี่ย จะมีภาวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ จากความเครียด เขาบอกว่า stress induced สารตัวหนึ่งก็คือความเครียดเนี่ยไปเหนี่ยวนำให้สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแคติโคลามีนเนี่ยหลั่งออกมาจากสมองแคติโคลามีนเนี่ยเป็นสารแห่งความเครียดแล้วพอแคติโคลามีนเนี่ยหลั่งออกมาปริมาณมากเนี่ยมันจะไปบีบการทำงานของหัวใจห้องล่างซ้ายทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยผิดรูปร่างไปลักษณะคล้ายๆกับไหในที่เก็บปลาหมึกเห็นปะรูปแบบเดียวกัน เมื่อหัวใจห้องล่างซ้าย รูปร่างผิดปกติไปบีบตัวผิดปกติไปหดเกร็งผิดปกติไปทำให้เลือดออกไปเลี้ยงร่างกายได้น้อยลงคนไข้ก็จะมีภาวะหน้ามืดวูบ และผลที่ตามมาก็คือเลือดในส่วนของหลอดเลือดเล็กๆนะอันนี้นะเลือดในส่วนของหลอดเลือดเล็กๆที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ก็มีการหดตัวอย่างรุนแรง สุดท้ายก็เสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด นะ ในข่าวเนี้ย ของประเทศจีนลงด้วยว่า heart attack คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคราวนี้เราจะแก้ไขยังไงเมื่อเรามีภาวะหัวใจสลายนะเกิดภาวะหัวใจสลายต้องมาดูอันนี้เขาบอกว่ามนุษย์เราเมื่อเกิดความเครียดความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ในสมองของเราเนี่ยจะมีความคิดแบบนี้คือ 1. ปฏิเสธไม่ยอมรับความจริง 2. มีความโกรธเกรี้ยวโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ 3. หลังจากความโกรธเกรี้ยวนั้นหายไปแล้วจะเกิดความซึมเศร้าตามมา 4. เมื่อความซึมเศร้าค่อยๆลดลงเราจะเริ่มต่อรองเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นและ 5. สุดท้ายเรายอมรับความจริง จึงอยากจะทิ้งท้ายว่าปิยโตชยาเตทุกขัง ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ สาระความรู้ที่ดีจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ